เอาละครับคุณผู้ชมครับก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Last Day on Earth นะครับผม ก็วันนี้ จะมา ลงบังเกอร์ A นะครับ โดย จะใช้แค่ มีดกับธนูนะครับ ไม่ใช่ปืนนะครับ สำหรับผู้เล่นใหม่ด้วยนะครับ แต่ว่าการลงบังเกอร์ A ครั้งนี้ เราจะลงแค่ชั้นที่สองนะครับ ก็ก่อนไปรับชมคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe ช่องให้ด้วยนะครับ ก็ไปรับชมกันเลยครับ ไปครับลุยกัน เอาละครับคุณผู้ชมครับก็ตอนนี้ก็มาถึงบังเกอร์ A แล้วนะครับ หรือว่ามีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าบังเกอร์อัลฟานะครับ ก็สำหรับผู้เล่นมือใหม่ก็ มาก็อย่าพึ่งห้าวนะครับบอกไว้ก่อนเพราะว่าที่นี่อ่ะ แรกๆที่ผมมาผมก็ห้าวแม่งลุยเลยเต็มที่ตายครับตายบ่อยด้วย ก็ก่อนที่จะเข้าไปก็ มันจะมีรหัสให้ใส่นะครับ ดูได้ที่วิทยุ หรือว่าถ้าเราไม่มีวิทยุนะครับบางทีเราไปที่ป่า อ่าเขาเรียกว่า ป่าเขียวป่าเหลืองป่าแดง บางทีอาจจะเจอศพทหารครับนอนตายอยู่ และถ้าเราเข้าไป กด ที่ตัวทหารนะครับมันจะขึ้นรหัสให้เรานะ ก็สำหรับ พวกมือใหม่นะครับ จะได้รู้ๆกันบางทีมีคนถามผมมาว่า รหัสเนี่ย มันหาได้จากไหน อะไรประมาณนี้นะครับ พูดไม่เก่งก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าไม่ค่อยได้พูดด้วย ลงกันไปเลยครับผม ไม่จำเป็นต้องใช้มีดก็ได้นะครับเป็นแบบ พวกเขาเรียกว่าอะไร อุปกรณ์อย่างอื่นอะ ที่เอาไว้ตีอะก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้มีดแบบผมก็ได้นะ ขอให้มันเป็นอาวุธระยะประชิดอะครับ ค่อยๆย่องนะครับ ในห้องนี้ก็มีนะครับ นี่นะครับ ค่อยๆย่องไปนะครับ ถ้าเราย่องไปเนี่ย เราฟันทีเดียวคือตายเลยนะครับ เห็นไหมครับ ห้องนี้ก็ ต้องใช้นิ้วนะครับ ซึ่งจะได้จาก มันจะ drop ตามตาม map อะครับ ที่มันเป็นรถขนของอะ พวกรถ อ่า พวกรถขนของนั่นแหละ แล้วก็มันจะมีนิ้วให้นะ แล้วก็มาใช้ตรงนี้นะครับ เพื่อเข้าไปฟาร์มกล่องด้านในนะ แต่ของก็ไม่มีอะไรมากนะครับ นี่นะครับ ค่อยๆย่องเข้าไปนะครับ ไม่ทันแล้วครับ มันเห็นก่อน นี่ครับ ในห้องนี้ได้อยู่นะครับ นี่ครับ ทีเดียวตายเลยนะ ส่วนพวกนี้ เก็บไว้ เก็บไว้นะครับ ซึ่งมันจะใช้ ตามจำนวนนี้เลยนะ สีเขียวยี่สิบนะครับ แล้วก็มีสีเหลืองยี่สิบห้า แล้วก็มีสีแดงสามสิบนะครับ เราไม่จำเป็นต้องเคลียร์หมดทุกชั้นก็ได้นะครับสำหรับมือใหม่นะ เราแค่ฟาร์มอย่างเงี้ย แล้วก็รอให้มันรี รอให้มันรี แล้วเราก็เก็บทีละน้อย ทีละน้อยไปเรื่อยๆนะครับ จนให้มันได้ตามจำนวนของ ของที่มันต้องใส่ของในเนี้ยครับ แล้วเราก็ค่อยมาเปิดของเอานะ แบบนี้จะดีกว่านะครับสำหรับมือใหม่นะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันชั้นสองเลยครับ นะครับ ก็มาชั้นสองกันแล้วนะ ครับก็ สำหรับมือใหม่ใครที่แบบยังไม่ค่อยมียานะครับ สามารถใช้เนื้อหรือว่าพวกผลไม้ พวกเนื้อตากแห้งอะไรแทนก็ได้นะครับ มันสามารถ อัพเลือดเราขึ้นได้นะ เราจะได้ไม่ต้องไปเสียเวลาหาพวกยาพวกอะไรเงี้ย หรือว่าเราจะเอาผ้าพันแบบนี้ก็ได้นะครับ ผ้าพันเนี่ยหาหาหาง่ายมากเลยนะ ลิ้นพันกันอีกแล้ว ครับ ต้องขออภัยด้วยครับ พูดไม่ค่อยเก่ง เจอตรงนี้ก็ฟันรัวๆเลยนะครับ ฟันไปเรื่อยๆเลยครับ ซอมบี้พวกนี้ตีไม่เจ็บนะครับ อ้าว นึกว่าหมดแล้ว นี่นะครับ เห็นไหม เนี่ยครับ กินเนื้อ มันจะทำให้เลือดเราเพิ่มขึ้น ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้ยาก็ได้ครับ สำหรับใครที่หายายากนะ แต่ที่จริงยามันก็หาไม่ได้ยากอะไรมากมายนะครับ เนี่ย สมมุติว่า แต่สำหรับมือใหม่มันยังคราฟไม่ได้เนาะ ผมก็เข้าใจนะครับ แต่ยาเนี้ย แป๊บเดียว นะครับผม จากนั้นก็ค่อยๆย่องไปนะครับ นี่ครับ อันนี้ฟันไปเลยนะครับ ฟันไปเลยนะ อันนี้ก็เก็บไปนะครับ ก็ฟาร์มของไปเรื่อยๆ ไม่มี เราเอาตัวนี้ก่อนเลยนะครับ เรามีธนูนะครับ ว้าบไม่ได้ ลากมันมานะครับ มาทางนี้ก่อน ต้องระวังด้วยนะครับ ตัวนี้ตีแรงมากเลยนะ สำหรับผู้เล่นมือใหม่นะครับ อย่าให้มันตีโดนเด็ดขาดเลยนะครับ ตรงนี้ ผมเติมเลือดก่อน เผื่อพลาด นะ เห็นไหมครับ พอดีเครื่องกระตุกพอดี เห็นไหมครับ ค่อยๆนะ ใจเย็นๆนะครับ เห็นไหมครับ ค่อยๆนะครับ ใจเย็นๆ ทำไปเรื่อยๆนะครับ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ มันอาจจะช้าหน่อยนะครับ แต่ชัวร์ครับ เห็นไหมครับ ต้องรีบนะครับ ต้องรีบเข้าเลยนะ ถ้าไม่งั้นเราโดนนะครับ สลับนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ได้แล้วครับ ไม่งั้นถ้าใครเอาธนูมาก็สามารถยิงไกลๆได้นะครับ แต่ว่าต้องวิ่งวนนะ ตัวนี้ก็ยิงได้เลยนะครับ ที่จริงใช้มีดฟันก็ก็ได้นะ แป๊บเดียวเอง ก็ฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับ ฝั่งนี้น่าจะได้นะครับ อ่า ได้ครับ นี่นะครับ ไม่ต้องออกไปสุดประตูนะครับ นี่นะครับ นะครับ ลืมฟาร์มห้องนี้ ได้ยาครับ ได้น้ำ แล้วก็มาปิดวาล์วตรงนี้นะครับ ไม่ให้แก๊สมันรั่วนะ แล้วก็ตรงนี้จะจะเป็นป้อมปืนนะครับ ซึ่งนี่เราเตรียมธนูมาแล้ว สามารถใช้ธนูยิงได้นะครับ นี่นะครับ ซึ่งมือใหม่เนี่ยบางทีไม่มีปืนนะครับ เราสามารถใช้ธนูแทนได้นะครับ เพื่อยิงป้อมปืนนะ นี่ครับ หลังจากนี้ก็ รอยาวๆไปนะครับ แล้วครับคุณผู้ชมครับ ก็ธนูนี่ใช้ประมาณสามอันนะ เตรียมมานะครับ นี่ครับ ก็อันนี้ผมผมใช้อันที่สามแล้วนะ ผมเตรียมธนูมาสี่อันนะครับ นะครับ ยิงไปเรื่อยๆ จะช้าหน่อยนะครับ นี่ครับ ลดทีละสองนะ ลดน้อยมาก นะครับ ค่อยๆไปนะครับ เรื่อยๆ ต้องอดทนนะครับ เกมนี้ เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาบูกันต่อครับ พวกนี้บูได้นะครับ แต่ต้องระวังไอ้ตัวสีเขียวๆในนั้นมันพ่น พ่นพิษได้นะครับ รอตัวใหญ่ก่อนเลยครับ นี่ครับ เก็บไปนะ ห้องนี้ก็ลากมาได้นะครับ ลากมามาที่เดิมนะครับ ค่อยๆนะครับค่อยๆขยับนะ เฮ้ย นั่นไง ออกมาเยอะเกินนะ โอ้ มันออกมาเยอะเกิน เกือบเกือบเกือบ นี่ครับ ไป ไป ลงบ่อยๆเดี๋ยวก็ชำนาญ ฟันไม่โดนทีวะ อ้าว นี่ไงล่ะ แรกๆอาจจะเหวอหน่อยนะครับ หลังๆมาก็ชำนาญหน่อย ตัวนู้นเห็นแน่เลย อืม เฮ้ย ไม่เห็นว่ะ อ้อมได้เฉย ห้องนี้มาเลย สองตัว เสื้อผมขาดแน่เลยวะ ยังมีตัวหนึ่งเห็นไหมครับ ลดทีละสิบเลยนะ ถ้ามันตีผมครั้งเดียวผมอาจจะตายได้เลยนะครับ ตัวใหญ่เนี่ย พี่บึกเนี่ย อืม ไปยิงไอ้ตัวนู้นเฉย ใกล้เกิน ร่างมาที่เดิมนะครับ ผมมีโอกาสตายได้เลยนะ เดี๋ยว ผมขอดูชุดก่อน เอ้ย มี ลากมาฟัน ตายซะ ไปต่อครับลุยต่อ ที่จริงมันทำบั๊กแถวกำแพงแถวประตูอะไรอย่างเงี้ยได้นะครับ ตรงนี้ก็น่าจะได้แหละแต่ผม ไม่ไม่ไม่แน่ใจนะ เพราะว่าผมไม่เคยทำตรงนี้แล้วแล้วก็คือไม่ถนัดด้วย ไอห้องเมื่อกี้คือห้องที่ถนัดที่ถนัดที่สุดแล้วของผมนะ แต่หนูเหลือ ยิงไปครับ ระหว่างทาง ฮึบ มันเยอะเกินไปนะเมื่อกี้ มีน้ำเฉย นี่มันออกมาเยอะต้องระวังนะครับถ้ามันออกมาเยอะเราอาจจะตายได้เลยนะ เกือบครับ ฟันไม่โดนสักที นี่นะ ที่จริงมันต้องให้มันขยับเข้ามาใกล้ๆกว่านี้อีกสักหน่อย นี่ประมาณนี้ครับ นี่ครับไปต่อครับ ไอตัวนี้ก็ ตัดเลือดมันก่อนนะครับ ฟันทีหนึ่งร้อยห้าเลยอะ ของไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลย ตัวนี้ได้อยู่ครับ ตรงนี้จะเป็นแท่นแต่งปืนนะครับ เนี่ยครับ ดัดแปลงอาวุธได้ ซึ่งธนูของผมต้องมีพิมพ์นะครับ ถึงจะได้นะ เราก็ดู นี่ครับ ความสำคัญ โอกาสสำคัญมากอะไรเงี้ย พวกนี้นะครับ แล้วก็เลือก ความเสียหาย นี้มีไอ้ยักษ์นะครับ เอ่อ ห้องไหนได้วะเนี่ย ยิงห้อง ผมว่าผมลากไป ไปที่ห้องที่ ที่ผมถนัดดีกว่า เฮ้ย ห้องนี้น่าจะได้อยู่นะครับ ตรงนี้น่าจะได้อยู่ ลอง ลอง เราต้องลองนะครับ อัพเลือดให้เต็มก่อนนะ อ่า ได้นะครับ ทำไมขยับไม่ถึงนะครับ นี่นะครับ ได้นะ ได้ เฮ้ย แต่เราเดินช้า ถ้าเราเดินช้าอย่างนี้เราเสียเปรียบนะ ผมว่าถอยดีกว่า เราลองตรงนี้ ดูซิจะได้ไหม ไม่ได้นะครับ ฮึบ โอ้ยเกือบ งามไส้ ผมต้องลากเข้ามาใกล้กว่านี้ ไม่ได้ว่ะ ผมต้องลากเข้ามาใกล้กว่านี้ เออ โอ้ ไม่ได้ว่ะ ตรงนี้ไม่ได้นะ ถอยดีกว่า ผมถอยดีกว่า ผมว่าลากไปห้องเราดีกว่า ห้องเชือด ไปห้องเชือดดีกว่า ห้องเชือดของเรานะครับ นี่น้องหนูมาทางนี้น้องหนู มาหิวอะไรตอนนี้เนี่ย ได้เวลาหิวไหมเนี่ยโอ้ปวดเยี่ยวด้วยเป็นไง หน้าสิวหน้าขวาน นี่มันต้องลากมาห้องเชือดของเราตรงนี้โอ๊ย เออเออเออต่อยพี่เหรอน้องต่อยพี่เหรอน้อง อุ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหเกือบแล้วฮึบ ฮึบ ฮึบ นี่ฟันก่อนได้เปรียบ เรามาดูของก่อนนะครับว่าจะได้อะไรบ้าง ค้อนก็สำคัญนะครับเก็บไปกันนะ อ่ะทุยทุย เก็บไว้นะครับค้อนอ่ะ ไอ้ตรงนี้ฟาร์มยังวะฟาร์มแล้วนี่วะ ครับแล้วก็มากด ตรงนี้ ว่าเคลียร์เรียบร้อยนะครับ ก็จะได้ ประมาณนี้ นี่ลงสองรอบสีเขียวนะครับ อันนี้ลงสักสามรอบอันนี้ลงสักสี่ห้ารอบนะครับ สำหรับมือใหม่นะลงชั้นสองนะครับ ก็รอมันรีนะ รอบังเกอร์มันรีใหม่แล้วเราค่อยมาลงกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ ก็ไม่มีอะไรนะครับก็มีแต่เพียงเท่านี้ครับก็ ถ้าพูดติดๆขัดๆยังไงก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ก็เป็นการพากย์แบบเต็มๆครั้งแรกเลยนะครับครั้งแรกหรือครั้งที่สองวะครั้งที่สองมั้ง เออครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe ช่องให้ด้วยนะครับก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ